เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์มาครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu naruto สายอนิเมะมาแล้วครับผมกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ S2 วันที่ 9 กรกฎาคมในช่วงเวลาเที่ยงตรงนะครับผมกลับมาครั้งนี้พร้อมการปรับ drop item นะฮะ 100% บอสในแร่ในคอนเซปต์ครั้งนี้ใน mu naruto ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่า mu naruto เนี่ยเขามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมยังไงกันบ้างนั่นเอง เข้ามาก็จะเจอน้ำพุมังกรครับทุกคนดูโอ้โหอลังการงานสร้างครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะไปกันเลยครับผม S2 ครับเซิร์ฟเวอร์ mu naruto วันนี้นะฮะของจัดแจกฟรีครั้งแรกกับเพชรเด้งยืนออนไลน์1นาทีรับไปเลย 500,000 เพชรครับตอนนี้ผมได้มา1,500,000แล้วแป๊บเดียวนะ เซิร์ฟนี้เนี่ยแน่นอนครับเป็นเซิร์ฟเวอร์สไตล์จัดแจกหนักนะฮะโคตรแจกหนักเลยนะครับของจัดแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับผมจะมีเซตภูตพร้อมกับของแฟชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าชุดแฟชั่น magic crystal นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเซตภูตกันว่ามี option อะไรกันบ้างนะครับในส่วนเซตภูตที่แจกมาฟรีนะครับผมก็ใช้เป็นตัวเซตภูตทูตน้อยนะครับซึ่งตัวนี้มีเกี่ยวกับเจาะธาตุความเสียหายแล้วก็มี off 2% บวก lucky critical มาให้เราด้วยครบ 4 ตัวนะครับ เช่นตัวนี้ปีศาจทรงพลังนะฮะ บวกเจาะธาตุเข้ามา 1.0% บวกด้วย off เขียว 2% บวก lucky critical เข้ามาด้วยครบเซตนะครับ รออะไรฮะทุกคนครับ ใส่เลยฮะ แม่มี lucky critical ให้เราด้วยนะครับ สายเจาะธาตุครบเซตนะฮะ mu naruto จัดให้นะครับอานิเมะนะฮะ มาแล้วครับผม มีชุดแฟชั่นปีกแฟชั่นบางส่วนแจกเข้ามาพร้อมกับรอยเท้าให้เราเลือกใช้งานได้เลยนะครับ สามารถใส่ได้หล่อๆเท่ๆเริ่มต้นครั้งแรกนะครับ ก็จะมีผลไม้แจกมา 20 ลูก 1 ลูกเนี่ย 500 status นะครับ ทุกสีเลย แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สัตว์ขี่บวกสัตว์ขี่เกี่ยวกับดูดซับอัตราต้านทานกับธาตุพร้อม off เขียว 4 off ที่แจกมาให้เราครบเซตเลยนะครับ อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้น 10 ครับทุกคนฮะ off 2% ครบเซต full lucky critical นะครับ บวกด้วยอุปกรณ์แรกเริ่มต้นขั้น 13 นะครับ ทุกอาชีพที่เราเลือกเล่นวิญญาณดาวนี่คือของแจกฟรีครั้งแรกใน mu naruto เรียกได้ว่าครบเซตเลยในการปั้นตัวแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะทุกคนครับ ยังมีของแจกเพิ่มเติมในคาฟรีอีกนะครับ มีเหรียญข้าม quest มีอาวุธทูตสวรรค์แล้วก็เป็นของแฟชั่นที่แจกเข้ามาเพิ่มเติม mu naruto จัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราข้าม quest กันก่อนนะฮะนี่สบายนี่ครับอาวุธทูตสวรรค์ที่แจกมาครับทุกคนเปิดใช้งานครับเฮ้ยไม่ใช่หรอเฮ้ยผมนึกว่าอาวุธทูตสวรรค์อ๋ออาวุธใหม่เอ๊ะนี่ผมเข้าใจผิดครับเป็นอาวุธแฟชั่นใหม่ครับโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรสวยฮะตัวนี้เป็นอาวุธตัวใหม่เลยนะครับ mu naruto เนี่ยเขาแจกให้ฟรีเลยนะทุกคนครับโอ้โหแรมไอเราก็นึกว่าอาวุธทูตสวรรค์นะฮัลโหล อันนี้แล้วก็เป็นพวกปีกนะครับระดับ 12 ที่แจกมาฟรีกับมุกข้ามประสบการณ์ครับทุกคนฮะ นี่เราเกิดใหม่ได้แล้วโอ้โหสุดจริงๆนี่ครับผม มาแล้วเนตรทั้งหลายนะฮะใน naruto นะครับ mu naruto เขาก็สร้างขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับซึ่งไอของพวกนี้เป็นไอเทมแรกนะครับผมเป็นไอเทมแรกแล้วก็แลกในคากับไอเทมสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์ก็แจกมาจำนวนอย่างละ 50,000 ครับของแรกกับของเลื่อนขั้นอุปกรณ์อันนี้เป็นเนตรสังสาระของซาสึเกะนี่อันนี้เป็น เนตรวงแหวนนะครับผม3ขีดนะฮะในขั้นต้นอันนี้ขั้นต้นนะครับอันนี้ขั้นที่3นะครับ นี่ไงเนตรสังสาระนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ เนตรกระจกเงาหมื่นบุพภานะครับ อันนี้เป็นของ คิซุยนะผมไปหาข้อมูลมาแล้วคิซุยนะครับผม <laughs> โอ้โหเนตรสังสาระเนตรอะไรต่างๆมากมายในมิโลโตะจัดให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมเนคาครับทุกคนฮะมีของแจกรายวันเป็นปีกแฟชั่นนะครับเดี๋ยวเราเกิดใหม่กันก่อนนะเพราะว่าผมกินมุกข้ามประสบการณ์กับ Magic Crystal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราเกิดใหม่ได้ถึงคลาส 4 ฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็จัดให้มาได้ถึงคลาส 4 กันเลยทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคลาสเซิร์ฟเวอร์นี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะอันนี้เป็นรับของรายวันได้รับเป็นเกี่ยวกับปีกแฟชั่นนะครับแล้วก็ราชาเทพทูเติมเงินนะครับก็จะได้รับของ rare เป็นเพชรฉายานะครับผมแล้วก็อาวุธแฟชั่นอัปเกรดใหม่พร้อมด้วยกับเป็นเกี่ยวกับไอเทมเลื่อนขั้นอุปกรณ์แจกมา 100,000 นะฮะ 99,999 นะครับก็แจกมาในราชาเติมเงินใครที่ติด top ก็จะได้รับของ rare legend ไปบวกด้วยสัตว์ขี่ออฟแม็กนะฮะสัตว์ขี่ออฟเทพนั่นเองแจกมาในราชาเติมเงินนะครับแล้วก็เป็นสิ่งสายฟาร์มนะครับผมสิ่งสายฟาร์มนี้จะเป็นอันดับสายฟรีนะอันดับราชาสายฟรีนะครับก็จะได้รับเป็นเหรียญนะฮะเลื่อนขั้นอุปกรณ์หรือว่าตานะครับผมเนตรวงแหวนนะครับนี่โอ้ครบทุกเนตรเลยอ่ะ โอ้โหใส่ทุกเนตรเนี่ยใส่ทุกเนตรได้เนี่ยโอ้โหโหดมากเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ปีกแฟชั่นกับชุดนะครับที่แจกมาในราชาสายฟรีครับเติมเงินครั้งเดียวได้รับไอเทมนะฮะเมื่อกดใช้งานก็จะได้รับเป็นตาเวทมนต์จักรวาลเลื่อนขั้นอย่างละ1กล่องนะครับผมก็ในเติมเงินครั้งเดียวก็มีให้เรานะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น50ครับออฟ 5% นะฮะบวก lucky critical ครบเซตเลยในระดับขั้น50ครับผมแล้วก็เติมเงินทุกวันครับผมทุกคนได้รับเป็นเนตรต่างๆมากมายรอยเท้าปีกแฟชั่นนะครับสูงสุดเป็นผลไม้กับแฟชั่นสัตว์ขี่เติมเงินสะสมครับมีเซตทูแน่นอนฮะมีรอยเท้าครับของแฟชั่นมากมายบวกกับเนตรต่างๆพร้อมด้วยเครื่องประดับ เซตถ้วยแล้วก็จะเป็น นี่ครับผมตัวกล่องก็ทำมาเป็นรูปคล้ายๆกับว่าสัญลักษณ์ของ หมู่บ้าน naruto เลยนะฮะอันนี้เป็น อุปกรณ์นะครับผมขั้น 20 off 5% แจกมาเซต2นะครับในเติมสะสมก็มีให้นะฮะเติมเงินสะสมวันครบ 7 วันนะฮะสะสมให้ครบได้รับเป็นปีกแฟชั่นแต้มเติมเงินสามารถนำมาแลกของต่างๆมากมายได้เลยนะครับทุกคนอุ้ยมีกล่องเนี่ยกล่องตาคล้ายๆกับ naruto เลยนะครับตัวนี้ เปิดใช้งานพูดลบพิเศษนะครับเซต9พูดลบพิเศษ off 5% อุ้ยตัวนี้แต้มเติมเงินเขามีของแรด้วยนะทุกคนสัตว์ขี่ก็มาครับผมนี่ฮะ อุ้ยเน้นเซตพูดอ่ะมี off 5% ก็มีนะแต้มเติมเงินอ่ะ เซตพูดกับสัตว์ขี่มีให้เราเลือกแลกเลยนะครับผมในแต้มเติมเงินนะครับว้าวแล้วก็จะเป็นแลกของทั่วไปนะครับนำสัตว์ขี่มาแลกเป็นตัว หูเนตสั่งสาระของซาสึเกะครับทุกคนไอเทมนะฮะกิจกรรมคานิวัลนะครับผมก็ตัวนี้ มาแลกได้นะครับผมว่าไอเทมตัวเนี้ยแลกของได้เยอะแน่ๆเลยนะครับอันนี้เป็นแลกสัตว์ขี่ทั่วไปนะก็มาแลกเป็นตัวสัตว์ขี่ได้ซึ่งเราสามารถแลกได้ด้วยนะเอาสัตว์ขี่ที่เขาแจกเนี่ยมาแลกเป็นตัวอื่นได้ นะครับก็สามารถแลกไปใช้งานได้นะแต่ว่าผมยังไม่แลกนะครับอันนี้เป็นแลกสัตว์ขี่ชนิดพิเศษนะครับมี off max แน่ๆเลยแล้วก็สัตว์ขี่ราชาเติมเงินนะครับอันนี้โหดแน่นอนนะฮะมี off full แน่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นแลกพูดทั่วไปนะครับแลกพูดทั่วไปเนี่ยเขาก็มีหลาย choice ให้เราเลือกแลกเพื่อที่จะอัปเกรดตัวพูดเราได้ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ off 2% Lucky Critical นะครับตัวนี้ off 5% นะครับผม Lucky Critical นะฮะแล้วก็ผู้ลบพิเศษนะครับราชาเติมเงินมีพลังเยอะมากบวก off full แล้วก็แถม off ที่โหดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมียันด้วยนะทุกคนแต่ว่ายันเขาไม่เห็นแจกยันเข้ามานะอันนี้เราแลกยันได้นะครับนี่ฮะแลกยันเริ่มต้นได้ยันเริ่มต้นเขา ใส่ลงมาไม่ได้โหดมากแต่ก็พอใช้งานได้นะครับเราก็สามารถแลกมาใช้งานได้นะครับ นี่อัปเกรดได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นยันสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่ไม่ได้เติมนะก็จะมีอุ้ย เยอะอะสูงสุดเป็นระดับขั้น 99 นะครับซึ่งเขาให้ off มา 2% บวกด้วย off พื้นฐานเยอะมากนะครับต่อไปยันเติมแรกนะครับผมอันนี้ยันเติมก็จะแถมเป็นนั่นไง off 5บวกกับ off พื้นฐานเนี่ย ที่เยอะมากขึ้น นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่อ๋อนี่ไงบวก SP มา 90% นะครับผู้ยันที่โหดนะเนี่ยใส่ไปนะครับอันนี้เป็นยันขั้น100นะครับต่อจากของเดิมนะเป็นขั้น100ถึง150ซึ่งปกติมีถึง99ใน2ช่องเมื่อกี้ นะครับแล้วก็ยัน100สำหรับของเติมนะครับจะบวกออฟที่เพิ่มขึ้นมานะนี่ฮะมีดูดซับเพิ่มความเสียหายต้านทานเข้ามาออฟ 2% เฮ้ยลูกเล่นยันเยอะอ่ะ ยันโคตรเยอะเลยนะครับแลกแฟชั่นครับผม choice สายแฟชั่นนะฮะโดยใช้เป็นเนตรต่างๆนะครับเนตรสังสาระกระจกเงาหมื่นบุพามาแลกเป็นของแฟชั่นมากมายนะครับเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือมีเกี่ยวกับ รูปภาพเนตรต่างๆกับ naruto นะครับจะให้เราเนี่ย เสพนะฮะเกี่ยวกับอนิเมะไปด้วยนะครับช่องรอยเท้าฉายาให้เราเลือกแลกนะครับหลากหลายมากเลยไอเทมนี้น่าจะ drop ของเขาบอกว่ารอบนี้ปรับนะฮะ drop ไอเทมเยอะขึ้น 100% ในแร่นะครับอันนี้เป็นแร่เกี่ยวกับเครื่องประดับใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็มอบของขวัญกับรับของขวัญสวัสดิการน่าจะหมดแล้วรายละเอียดทั้งหมดรวบรวมอยู่นะคะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ร่วมสนุกมากมายเรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวในเซิร์ฟเวอร์นี้ใครชื่นชอบเซิร์ฟเวอร์แนวจัดแจกหนักแนะนำเลยนะครับผม S ที่ 2 เปิดวันที่ 9 กรกฎาคมช่วงเที่ยงตรงนะครับกับเซิร์ฟเวอร์นี้แจกเพชร 1,000 ล้านนะทุกคนครับสามารถ add ไลน์เข้าไปได้แล้วก็กิจกรรมแชร์ติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนกรงล้อหมุนครับผมสุ่มได้รับของแฟชั่นอุ้ยปีกใหม่เหรอ เพราะทำไมผมไม่เคยเห็นน่ะ อุ้ยปีกแห่งธรรมชาติ อย่าแค่ โมเดลใหม่เหรอทำไมสวยจุงเบย กรงล้อนี่เขาก็มีคนมาสุ่มเยอะนะเนี่ยมีเกี่ยวกับผลไม้ของแฟร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่องประดับตัวนี้เครื่องประดับปลาชุดแฟร์ชุดแฟชั่นนะฮะ เยอะนะ วิน่าสนใจอะกรงล้อหมุนอะของแฟชั่นเยอะมากเลยแล้วจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมกิจกรรมทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ mu naruto ร้านค้าก็น่าจะมีของพื้นฐานขายทั่วไปอุ้ยมีแร่หน้าเมืองเลยครับทุกคนอุ้ยเราเก็บแร่ได้ด้วยครับ เป็นนี้ล่ะโอ้โหเดี๋ยวจะลองมาตี monster ดูว่าไอเทม drop เนี่ยมีเนตรสังสาระหรือว่าเนตรวงแหวนอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอเก็บแร่ก่อนนะเห็นแร่ไม่ได้ต้องลองเก็บดูนะครับ โอ้โหหน้าสนามประลองตรงนี้เนี่ยผมว่ามีการตีกันแน่ๆเลยครับผม <laughs> แร่หน้าเมืองครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเจอ มาเก็บแร่ก่อนนะแอบมาเก็บคนเดียวครับทุกคน ได้อะไรเอ่ย ปึ้งมาแล้วครับ ได้เป็นโกนะฮะเป็นเพชรค่าวิญญาณโอ้ได้เป็นเพชรโอ้แร่เกิดเยอะอ่ะ มามีบอสด้วยครับทุกคนโอ้โหมีบอสด้วยฮัลโหล เราจะไม่อยากจะตีบอสนะเห็นอาวุธโหดแบบนี้อาวุธใหม่นะครับผมเดี๋ยวลองตีดูครับของ drop monster นะฮะมีอะไร drop นะครับปึ้งโหเยอะนะไอตัวสีน้ำเงินน่ะ ของ drop ครับ อุ้ยของ drop ก็ไม่ได้เวอร์นะเอ้ยนี่ไง เนตรนะครับผมเนตรเด้งเข้าตัวเราแหละ เนตรเนี่ยเราแลกได้นะแลกของในค้าได้เยอะมากแล้วก็ บางเนตรเนี่ยก็คือใช้สำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์นั่นเองนะครับนี่ มีหลากหลายเนตรเลยที่ drop นะครับทุกคนเนี่ย เด้งเข้ามาในตัวแล้วก็ของ drop ไม่เยอะด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะผมคลิปรีวิวเกม mu naruto อย่างที่รีวิวคุณผู้ชมได้ดูเลยใครชื่นชอบเซิร์ฟเวอร์สไตล์นี้จัดได้เลยนั่นเองลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะฮะส่วนท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม